<laughs> ไม่ลอยสักคนนะ ไหนน้องน้องวาอยู่ไหนเทียนน้องวาไปไปเรียกไปเรียกไปเรียกวาวาไปเทียนมานิลาปะ ให้มีกำลังใจในการลงแรงนะ คุยไอโอ๊คคนหนึ่งดิ มึงคุยกับใครเนี่ย <laughs> ไอโอ๊คมึงคุยกับใครเนี่ย ไอเวน วาวาบอกว่าเล่นอมองให้เรียกเดี๋ยวมาเล่นเฮ้ยถ้าเล่นอย่างอื่นนะครับ เล่นอย่างอื่นเรียกได้ปะ หยอกนะหยอก นะ
You are on the mirrored side of the map.
<laughs>
The lanes are...
เออคนอื่นเขาอ่านอยู่กูว่าอ่านอยู่ในใจนี่แหละ
Welcome to Wild Rift.
I may be outnumbered, but not even the odds can stand against me.
Minions have spawned.
ไม่ได้หนูห่วงห่วงแล้ววะ ห่วงอะไรวะ
Sound the march!
โอ้ขึ้น stream เลยเดี๋ยวไปคุยเรื่องนี้กัน <laughs> เออโอ้ขึ้น stream เลย เนี่ยปองนั่งคุยด้วยทั้งคืนเลย มาหงมาห่วงอะไร จะสามทุ่มแล้วนี่หว่า
My king commands.
Retreat.
The warrior spirit is never broken.
เขาจุดพลุกันแล้วว่าออกไปดูพลุก่อนได้วะ เสียดาวหนึ่งเป็นไรไหม
Victory calls. Sound the march. The warrior spirit is never broken.
ลอยกระทงกันแล้ว
Do not bore me.
เอาดิ เฮ้ยมันยืนทำอะไรวะ ยืนทำไร
Victory calls.
จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนจ้า
Blood.
first บาท
You have slain an enemy.
บอกเลยว่าห้าร้อยบาทไทย
Here's a tip, and a spear behind it.
ไม่เมื่อกี้ผมจะไม่ฆ่ามันหรอกครับ มัน คือมันยืนมองหน้าผมไง เข้าใจปะ
My king commands.
หาดใหญ่ไม่มีที่ไหนจุดพลุเลยอยากถ่ายรูป เฮ้ย คุยเรื่องน้อง คุยเรื่องวาวาก่อนดิ
Always forward.
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นเครื่องไปหาดใหญ่เลย
A Demacian does not retreat.
ทำไมเต่ามันน่ารักจังวะ สีแบบ original มาก
Victory calls.
Enemy slain.
My king commands.
มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
On my way.
มันมาแจกอีกแล้ว มันมาแจกอีกแล้ว มันมาแจกอีกแล้ว
Enemy.
บอกเลยว่าขอใจเธอแลกเบอร์โทร เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
Here's a tip, and a spear.
ขอฟันหน้าทีนึงขอฟันหน้า
The warrior spirit is never broken.
ทีนึง ขอฟันหน้าทีนึง
Retreat.
เอาห้ามเราเสียใจจัง ร้อยดาวหนึ่ง หนึ่งร้อยดาว ตัวอะไรป่าก็ได้อะไรงี้ คืออะไรวะ มีคนจะให้ดาวด้วยเหรอ
Their lives are forfeit. Sound the march.
เฮ้ย ตกใจหมดเลย โอ้โห มันมีวอช ไปเอาข้างล่างดีกว่า โอ้โห มันมีวอร์ดนะ มันมีวอร์ด
On my way.
เฮ้ย
A Demacian does not retreat.
Engage.
ตังมึงฆ่ามันได้ไงวะไอ้ตัง
Engage. Engage.
Victory calls.
Middle turret is under attack.
ไม่ให้
The dragon has spawned.
<laughs>
The warrior spirit is never broken.
Enemy slain.
ไงผมผมก็คนหล่อไง แต่ก็สงสัยอะไรวะ
Ally slain.
Always forward.
คุยอะไรกันวะ
My king commands.
Enemy slain. Double kill.
เฮ้ยโหน่าโดน
Enemy slain.
เห็นเลือดแม่งแล้วหิวอะ เป็นแดกคูล่าเนี่ย ไม่ไหวแล้วไปไหน หิว เลยเห็นเลือดมึงแล้วหิวเลย
You are on a killing spree.
อย่างกับแวมไพร์ทไวไลท์
Sound the march.
Attack the dragon. Retreat.
Always forward.
เฮ้ยโดนดึงโธ่อ่านแชทอยู่
The warrior spirit is never broken.
อ่านแชทโอนเพอเจออยู่
Bottom turret is under attack.
มันจะมาแย่งบัฟกูไม่ได้หรอเฮ้ยมันเข้ามาทำไมเนี่ย
Your team has slain the dragon.
เฮ้ยนม
First turret destroyed.
โอ้โห เฮ้ยขอบคุณที่ดึงเพื่อน ขอบคุณที่ดึงเออบอกเลยว่าขอบใจมาก
Demacia has
ขอบใจมากขอบใจมาก กล้ามากกล้ามาก
Bottom turret is under attack.
ขอบใจมา ก กล้ามากเก่งมากขอบใจมาก ถัดไปกันใหญ่ละ
Press the assault.
กล้ามากเก่งมาก ขอบใจมาก
On my way. On my way. On my way. The Rift Herald has spawned.
Engage.
Bottom turret is under attack.
My king commands.
ทีมมันเละเลยนะนี่
Enemy slain.
Victory calls.
Top turret is under attack.
Sound the march.
Top turret is under attack.
ไปดู L และ L อ่ะ
Top turret is under attack.
คืออะไรของมึงไวโอ
Assault.
Turret lost.
ไอเบนซ์มันเล่นไอเบนซ์มันเล่น แอล แอล เนี่ย
The warrior spirit is never broken.
แล้วมันบอกมันจะเล่นแอมอ๋ อง
Enemy turret destroyed.
สี่ทุ่มนี่หว่า
Enemy turret destroyed. Your team has slain the Rift Herald. On my way.
On my way Let's go
My king commands.
On my way.
On my way
Group.
Don't miss me too much.
On my way. Ally slain.
โอ้โหตังตายทำไม อ่ะ
Bottom turret is under attack.
Their lives are forfeit.
กูให้มึงล่อไม่ให้มึงตาย
Top turret is under attack. You're unstoppable.
โซยาสุโอะ
Turret lost.
Here's a tip, and a spear behind it.
Rampage.
Retreat.
A Demacian does not retreat. Press the assault.
ดูไอ้สเปลถ้าถ้าถ้ามันเป็นศูนย์อ่ะมันมันจะดูนานนะ แต่ถ้ามันขึ้นหนึ่งอ่ะมันจะดูแป๊บเดียวไงมันจะดูไว ดูเอลอ๋อดูเอลอ่ะ ยังไงเรียกในนี้ก็ได้เผื่อหนูเป็นรถดาวมามาเวลอ๋อ
Retreat.
อย่าให้เบนซ์ให้เบนซ์ทักไปก็ได้
To triumph!
ไม่รู้มันจะเล่นหรือเปล่าเนี่ยมันไปเล่น
Retreat.
ไอ้ Wild Rift แล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ทักไปก็ได้น้องเทียนเอา
A Demacian does not retreat.
เอาไลน์วาวามาเลยทักไป โอเคป่ะ
Group.
To triumph!
Engage.
เอ็นเกม
Enemy slain.
Oh, oh. A Demacian does not retreat.
You are dominating.
Here's a tip, and a spear behind it.
ใจเย็น ทำไมอ่ะ พี่อย่าพี่เรียกเองก็ได้โธ
Middle turret is under attack.
่
Top turret is under attack.
เดี๋ยวเลี้ยงไก่ย่างเลย
My king commands.
The dragon has spawned. Enemy slain.
Their lives are forfeit. To triumph!
Attack the dragon. Slain. Middle turret is under attack. Ally slain. Shut down.
Sound the march.
Your team has slain the dragon. Baron Nashor has spawned.
ว้าไม่ น่าโดนมาก มึงจะว้าไปไหนหนุ่ม
Team has spawned.
หืมมองหน้ามองหน้ารู้จักซีเล็กเบคอนเปล่า
You are legendary.
The warrior spirit is never broken.
ซีเล็กนะเว้ย
Middle turret is under attack.
Their lives are forfeit.
กุ้งชนป้อม
Sound the march.
เฮ้ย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 
You are legendary.
บางทีผมบางทีผมก็โหดเกินไปครับทุกคน
You are legendary.
นี่ทำไมผมโหดอย่างนี้วะ
A Demacian does not retreat.
ชมตัวเองก็มาวะ
Enemy turret destroyed.
Their lives are forfeit. The warrior spirit is never broken.
Enemy turret destroyed.
โอ้โห บาสเกตบอล
Group.
บอกใจตัวเองคนเดียว ต่อไป
Enemy turret destroyed.
Sound the march.
อยากให้เธอ
Bottom turret is under attack. Attack Baron.
อืมคลิปล่างอย่างเยอะ
Always forward. My king commands.
Enemy slain. Ally slain. Double kill.
ไหวไหมนะเพื่อนกำลังไปครับ
Ally slain.
Press the assault.
Enemy slain.
พี่เล็กกำลังไป
Triple kill.
The warrior spirit.
อ้าววาร์ปมาอย่างนี้
Killing spree.
วาร์ปมาแบบนี้
Quadra kill.
ผมขอชิลเร็ววะ
Rampage.
Sound the march.
ไม่ได้ครับเพื่อน
Victory calls.
Retreat. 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 Attack Baron. Retreat. Ally slain.
My king commands. Always forward.
มาบาลอนเร็วเพื่อน
Attack Baron.
จินจินมาบาลอนเร็วจิน
Ally slain.
โอ้ไปตายอีกเก่งครับเก่งเอ้ยยังเลยนะ
Shut down.
Victory calls.
Attack the turret.
Sound the march.
บอกเอาไลน์มาอย่าพี่ทักไป
Middle turret is under attack. Enemy slain.
A Demacian does not retreat.
Attack Baron. Enemy slain. Ally slain.
มึงจะมาเอาบาลอนก็ได้อย่างวะเนี่ย
Attack Baron.
To triumph! Press the assault.
The dragon has spawned. Your team has slain Baron Nashor. Attack the dragon.
My king commands.
Danger. Danger. Danger.
Their lives are forfeit. To triumph!
Attack this champion. Your team has slain the dragon. Attack the turret. Attack the turret.
A Demacian does not retreat.
เดี๋ยวจบตอนนี้ลงแล้วนะครับ ทุกคน สามชั่วโมงแล้ว
Always forward.
จบแบบนี้พอดีเนาะ
Enemy slain. Group.
The warrior spirit is never broken.
Enemy turret destroyed. You're legendary. On my way.
Their lives.
ยันบ้านบอกเลยว่ายันบ้าน
You're legendary.
ยันบ้าน
Enemy turret destroyed.
ยังไงก่อนลง stream แบบจัดโหดๆไปทีนึง ยันบ้าน
Triple kill.
เหนื่อยว่ะ
Victory!
โกแล้ว go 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 อุ้ยสิบสามศูนย์